Vlog นี้ฮะเราอยู่ที่ถนนราชพฤกษ์ฮะเราจะนั่งรถเมล์ไป central westgate ฮะหลายคนอาจจะงงว่าเฮ้ยถนนราชพฤกษ์มีรถเมล์ด้วยเหรอบอกว่ามีนะฮะวันนี้เราจะนั่งสายสองหนึ่งศูนย์ไปต่อสองหนึ่งเจ็ดฮะแต่ว่าตอนนี้สองหนึ่งศูนย์มาแล้วฮะเดี๋ยวขอขึ้นก่อนฮะ เราเปิดแอป tsb go plus ตั้งแต่อยู่ที่บ้านแล้วฮะแล้วก็เช็คเวลารถเมล์ดูฮะว่ามันจะมากี่โมงใกล้มาแล้วก็เดินออกมารอเนี่ยฮะ คือเจ้าแอป tsb go plus เนี่ยมันสามารถบอกเวลาที่รถเมล์จะมาได้ฮะ สายแรกของเราฮะสองหนึ่งศูนย์นั่งจากบางหว้าไปลง cdc sb ราชพฤกษ์ครับ นั่งสองหนึ่งศูนย์มาใช้เวลาประมาณยี่สิบเจ็ดนาทีฮะเดี๋ยวจะต่อหนึ่งสองเจ็ดเนี่ยที่ป้าย ซี ดี ซี ฮะ ราชพฤกษ์ก่อนถึงวงเวียนพระรามห้าฮะ แต่เมื่อกี้เช็ค tsb go plus แล้วอีกประมาณหนึ่งชั่วโมงฮะเราก็ เข้าไปตากแอร์ใน ซี ดี ซี รอแล้วกันนะกด refresh แอป tsb go plus ดูใหม่ฮะหนึ่งสองเจ็ดอีกประมาณยี่สิบแปดนาทีฮะเดี๋ยวเข้าไปตากแอร์ ซี ดี ซี แป๊บนึงเดี๋ยวเดินออกมาใหม่ดีกว่า เพราะว่ามันร้อนมาก ขอเดินมาหลบแดดที่ ซี ดี ซี ฮะ Cristal เอส บี ราชพฤกษ์ก่อนแล้วกันนะตอนนี้แอป tsb go plus กับสายหนึ่งสองเจ็ดเนี่ยไม่ตรงฮะ อ่าตอนแรกบอกว่าอีกประมาณยี่สิบแปดนาทีมาผ่านไปห้านาทีก็ยังคงยี่สิบแปดอยู่ แต่ว่าแอปมันมีปัญหาแล้วเราก็เลยคลิกเข้าไปดูตามเลขทะเบียนนะ คือทั้งสองคันอะที่มันขึ้นว่ากำลังจะมาเนี่ยคือมันไม่อยู่แถวนี้เลยฮะมันไปอยู่นู่นเลยแถวสายสีม่วงอะ แล้วก็เลยต้องเข้าแอปอีกแอปหนึ่งคือ tsb go ฮะเวอร์ชันเก่า ก็หาหนึ่งสองเจ็ดไม่เจอฮะเอาละงานเข้าละ ถ้าเราจะไปออกไปรอแดดร้อนๆนี่ก็ไม่ใช่เรื่องที่ดีนะเท่าไหร่ฮะ เดี๋ยวค่อยหาวิธีกันนะ วันนี้จะถึง central westgate หรือเปล่าฮะแต่ตอนนี้เรา ตากแอร์เย็นที่ ซี ดี ซี ฮะขอบคุณ ซี ดี ซี มาณโอกาสนี้ด้วยฮะ Plan is no plan ฮะ กดเข้าไปดูทั้ง tsb go tsb go plus แล้วก็ Via Bus ฮะหนึ่งสองเจ็ดเนี่ย พบว่ามันไม่ได้อยู่แถวนี้เลยฮะมันอยู่แถวสายสีม่วงแล้วอยู่คนละฝั่งอีกฮะถ้ารอนี่คาดว่าเกินชั่วโมงน่าจะมีสองชั่วโมงฮะเปลี่ยนแผนนะเดี๋ยวเราไปนั่งสายหกสี่อ่ะเมื่อกี้เข้าแอปดูแล้ว แอปตรงอยู่ฮะหกสี่เดี๋ยวไปลงแถวเส้นรัตนาธิเบศร์แล้วกันนะแล้วก็ค่อย นั่งสายสีม่วงไป central westgate อีกทีฮะ แอปขึ้นมาประมาณสิบห้านาที หกสี่จะมางั้นเราก็ ไปรอที่ป้ายรถเมล์ดีกว่า Plan is no plan นะเปลี่ยนแผนนะนั่งสายหกสี่ดีกว่าฮะหนึ่งสองเจ็ดถ้ารอคงไม่ได้ถึงแน่ฮะ อ่าแต่ว่า อุปสรรคตอนนี้ฮะ รถส่งของฮะจอด หน้าป้ายรถเมล์ฮะเราจะเรียกรถเมล์สายหกสี่ยังไงฮะ คาดว่าทุกคนคงน่าเจอปัญหานี้เหมือนกันนะ รถเมล์รอกันนานนะ ยังจะเรียกยากเลยฮะ ชีวิต คนทั่วไปที่ใช้รถเมล์ฮะ ไปตอนนี้เดี๋ยวเตรียมตัวเรียกหกสี่ดีกว่าฮะเพราะว่าถ้าพลาดแล้วนี่ ยาว สรุปฮะ รอ หนึ่งสองเจ็ด น่าจะไม่ถึง central westgate ฮะ ก็เปิดแอปดูฮะ ก็นั่งหกสี่อ่ะ เดี๋ยวกะว่าไปลงแถวเส้นอ่ารถไฟฟ้าสายสีม่วง แล้วก็นั่งสายสีม่วงต่อไป ไม่ก็ นั่งรถเมล์แถวนั้นต่อไปเวสเกตอ่ะ เดี๋ยวค่อยคิดอีกทีกันนะ คือตอนนั้นฮะเราคิดว่าสายอะไรมาก่อนเราขึ้นขึ้นไปก่อนแล้วฮะ เพราะว่าเราใช้บัตร hop ฮะ และสายที่มาก่อนก็คือสายหกสี่ฮะ ขึ้นไปก่อนฮะ เราไปลงป้ายที่ใกล้สถานีรถไฟฟ้าสายสีม่วงที่ใกล้ที่สุดฮะ นั่งไปนั่งมาฮะ สายหกสี่ผ่านสะพานมหาเจษฎาบดินทร์ด้วยฮะ ถือว่านั่งรถเมล์เที่ยวไปในตัวก็แล้วกันฮะ มองโลกในแบบ positive ฮะ ข้อดีของการใช้บัตร hop ฮะ ขึ้นขึ้นไปก่อนนะ ไปมาฮะ อยู่ท่าน้ำนนท์ สุดท้ายฮะ ยอมแพ้ฮะ นั่ง เก้าเจ็ด จากท่าน้ำนนท์มา สายสีม่วงสถานี กระทรวงสาธารณสุขฮะ ขึ้นสายสีม่วงไป central westgate แล้วฮะ ยอมแพ้แล้วรถเมล์ไม่ไหวจริงๆครับวันนี้ ถ้ามีใครสักคนบอกคุณว่าถนนราชพฤกษ์เนี่ย รถเมล์น้อยรอนาน จงเชื่อเขาฮะ วันนี้ผมเข็ดแล้วฮะ สองหนึ่งศูนย์จากบางหว้ามาเนี่ย เยอะพอสมควรเลยฮะ สำหรับวันนี้นะ แต่ว่าจากแถวเวียนพระรามห้าเนี่ย ป้าย cdc อ่ะ หนึ่งสองเจ็ดอ่ะ จะไป central westgate อ่ะ มันมีสายเดียวเลยฮะ คือรอนานมาก นานจริงๆฮะ เรียกว่าไม่ต้องรอฮะ เราก็เลยเนี่ยครับ อย่างที่เป็นแบบใน vlog เนี่ยฮะ สุดท้ายเราก็นั่งสายสีม่วงดีกว่าฮะ ไว้มีโอกาสเดี๋ยวจะลองใหม่ฮะ ไม่ยอมแพ้อยู่แล้ว จริงๆจาก บางหว้าที่ป้ายที่เราขึ้นแถวบ้านเราอ่ะ ก็นั่งสายสีเงินมาต่อสายสีม่วงได้เหมือนกันฮะ แต่จริงๆเส้นทางมันจะอ้อมมากเลยอ่ะ จริงๆถนนราชพฤกษ์เนี่ยเป็นเส้นที่ไปcentral westgate เร็วและง่ายที่สุดแล้วฮะ แต่เสียดายฮะ รถเมล์รอนานมาก
เซ็นทรัลเวสเกตฮะก็นั่งไปถึงสถานีก่อนสถานีสุดท้ายฮะ สถานีตลาดบางใหญ่ฮะตอนนี้ค่าโดยสารก็สูงสุดอยู่ที่ ยี่สิบ บาทฮะ
ในที่สุดก็ถึงฮะ central westgate ออกมาตอนบ่ายโมงยี่สิบ ตอนนี้สามโมงสี่สิบสี่นาทีฮะ